สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนิดก็จะมีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะ ทำที่ดักปลาซิวนะคะเพราะว่าในสวนของเราเนี่ยก็จะมีปลาซิว เยอะนะคะเราก็จะหาวิธีดักปลาซิวไปทำอาหารกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ดูมาจาก YouTube อีกทีนึงนะคะก็จะมาลองทำว่า เราเป็นผู้หญิงนะคะก็สามารถทำได้นะคะซึ่งอุปกรณ์ทำได้ง่ายมากนะคะลองแล้วนะคะก็จะมีขวดน้ำพลาสติกขนาดใหญ่หนึ่งขวดนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นขวดพวกน้ำอัดลมใหญ่ๆขนาดเนี้ยได้นะคะแล้วก็ขวดเล็ก นะคะจะเป็นขวดน้ำหวานขวดน้ำอัดลมได้หมดเลยนะคะก็ให้ต่างขนาดกัน เสร็จแล้วนะคะก็ เจาะรูนะคะเจาะรูขวดใหญ่หนึ่งรูเพื่อที่จะนำนี้ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นขวดเล็กนะคะก็จะเจาะรูเป็นเขาเรียกว่า ทำเป็นช่องให้ปลาเข้าไปตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะใส่เหยื่อเข้าไปในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองทำกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องใช้ก็คืออันนี้เป็นอาหาร ไก่นะคะเป็นอาหารไก่ขนาดเล็กนะคะไก่ขนาดเล็กก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะแทบจะละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่อาหารลงไปนะคะเดี๋ยวลองมาดูนะคะ วิธีการ ช่องไหนที่ใหญ่ที่สุดเราก็จะใส่ลงไป นี่นะคะ ก็ใส่ไปได้เพื่อให้มันมีน้ำหนักเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยว มันจะถ่วงน้ำหนักไว้แล้วก็ให้ปลาเนี่ยเข้าไปกินอาหาร นี่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งอัน ต่อไปวันนี้เราจะลองมาสามชิ้นก่อนนะคะ ลองทำตามที่ YouTube เขาแนะนำมา เราจะได้ปลาซิวไปเป็นอาหารเย็นกันไหมวันนี้นะคะ อ่า เท่าๆกัน ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะกะด้วยสายตาด้วยปริมาณของเรา อืมอุ้ย หกไปนิดนึง โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ที่ดักปลาซิวนะคะแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันนะคะ เราก็จะเอา นะคะที่เราใส่เหยื่อเข้าไปนะคะมาลงน้ำกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราก็จะหาเชือกนะคะตรึงเอาไว้เนาะ ให้มันที่สามารถจะดึงได้นะคะก็หย่อนลงไป แบบนี้นะคะ พอน้ำไหลเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะตั้งของมันเอง อ่าเห็นไหมคะมันจมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มารอดูกันนะคะว่า ก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันที่สองนะคะ จุดที่สองเดี๋ยวเราก็จะมาลงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝานิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำเข้าไปเพื่อให้ ในในขวดเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงนะคะ อ่าตอนนี้เข้าไปแล้ว แล้วก็กดลงไปนิดนึงให้น้ำเข้าไปสักนิดนึง อ่าแค่นี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นนะคะ โอเค แล้วก็หาที่ยึด แค่กอหญ้าเล็กๆก็ได้แล้วนะคะ ยึดเชือกเอาไว้ จุดที่สองค่ะ ต่อกันจุดที่สามนะคะสำหรับวันนี้ ก็ปล่อยลงไปเลย ให้น้ำ น้ำเต็มแล้ว ปิดฝา อืม นี้นะคะ แล้วก็มัด ตอนนี้น้ำขึ้นมา ตอนนี้จะไม่ใช่ปลาซิวแล้วนะคะที่มา อันนี้มองเห็นตัวปลากันเลย มองเห็นตัวปลาเลยนะคะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ เราจะเริ่มเห็นปลามาละ มองเห็นกันไหม อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู นะคะ ว่าจะมีปลาเข้ามาใน อุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ดักปลาซิวนะคะ ซึ่งได้ ศึกษามาจาก YouTube อีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาลองทำเพื่อที่จะ นำ ปลาซิวที่อยู่ในบ่อของเราเองนะคะ มาเป็นอาหารเย็นกันค่ะ
เริ่มเข้ามาแล้ว ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน นะคะ ปลาเริ่มเข้ามาในขวดนะคะ ก็จะมองเห็นตัวปลาละนะคะ ตอนนี้จะเต็มแล้วนะคะ
เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่เราดักไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ยกขึ้นมา นี่นะคะ โอ้โห เต็มเลยค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเตรียมมาใส่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเปิดฝานี่ก่อน อ่าเต็มเลย แล้วก็อยู่ในนี้อีก อืม เดี๋ยวถอดมาก่อนก็ได้นะ อืม เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงแค่นี้ก็ได้อาหารเย็นแล้วนะคะทุกคน ทำง่ายๆเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูแค่จุดเดียวนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ อันนี้แค่จุดเดียวนะคะ เราก็ได้ปลาขนาดนี้นะคะ ก็ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ อันนี้ก็ได้วิธีการจาก YouTube นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เราทำจากเศษวัสดุที่เราเหลือใช้ในบ้านของเรา แล้วก็นำมาทำเป็นวัสดุในการดักปลานะคะ ที่อยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ ใกล้บ้านเรานะคะ